สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว build Auto bomber Herald of Thunder นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า Herald of Thunder หลักการทำงานคือใช้ skill ช็อคแล้ว มันจะมี buff ฟ้าผ่ามอนนะครับ แน่นอนครับว่าถ้าถามถึงความน่าเล่น build นี้ น่าเล่นมากเลยนะครับ แค่เดินเดินวิ่งวิ่งเดินผ่านมอนก็ตายกันหมดแล้วนะครับ ซึ่งมีเสื้อระเบิดด้วย จะทำให้ฟาร์มเร็วมาก กดเดินกับกดขวดยาไม่ต้องกด skill เล็งหรือว่าตีมอนอะไรเลยนะครับ เหมาะสำหรับสายขี้เกียจเลยนะ build นี้ Budget ค่อนข้างแพงมากเลยนะครับ หลักๆเลยคือไม้พองครับ น่าจะแพงที่สุดแล้ว แหวนคัตเตอร์จีเวลด้วย build ที่เป็นสายคีเนี่ย การเพิ่มคูณคีเข้าไปจะทำให้แรงขึ้นเยอะมาก ซึ่ง jewel คูณคีค่อนข้างแพงมากเลยนะครับ รวมๆแล้ว build นี้ก็ประมาณ 100x บวกเลยนะ ข้อดีนะครับ ข้อ 1 เคลียร์มอนเร็วครับ เดินไปก็ระเบิดตูมตามตายกันหมดละ ข้อ 2 ไม่ยุ่งยาก วิ่งกับกดขวดรัวๆชิวๆนะครับ ข้อ 3 ฆ่าบอสสบายนะครับ เพราะว่ามันง่ายง่ายต่อการหลบ skill บอสนะครับ ข้อเสีย ข้อ 1 นะครับ ระยะฟ้าผ่าเนี่ยมันใกล้นะครับ ข้อ 2 บิวมันแพงก็อย่างที่บอกไปนะครับ ข้อ 3 start build เนี่ย กว่าจะได้เริ่มเล่นเนี่ย ผมว่าค่อนข้างเวลเยอะมากเลยนะ กว่าจะเห็นผลว่าการทำ damage อะมันเห็นผลนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ก็มันตายแบบงงๆครับ ก็คือแบบวิ่งไปด้วยความที่เลือดน้อย โล่น้อย แล้วเราโดน damage จากแหวนด้วยนะครับ มันทำให้ตายแบบ one shot นะครับ ความรู้ก่อนเล่นนะครับ ก็ต้องไปดูเรื่องแหวนของ Storm Secret นะครับ
ได้วะ
แล้วก็ Secondary Damage นะครับ
นี่
ด้วย Herald of Thunder นะครับ มันทำความเสียหายเป็น Secondary Damage นะครับ อธิบายง่ายๆก็คือ ไม่คำนวณความเสียหายโจมเวท dot นะครับ อย่างเช่นมีคาถาเพิ่มเวท 50 มันไม่ทำให้ Herald of Thunder มันแรงขึ้นนะครับ ต้องเป็น mod ที่เพิ่มความเสียหายไฟฟ้าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็อยากให้ไปดู passive นะครับ เนื่องจาก build นี้ต้องสร้างความเสียหายหลายทางนะครับ ไม่ใช่ความเสียหายหลักก็คือลดธาตุคูณคิ damage ต่อ power charge นะครับ ก็ให้ไปดูอาชีพแอดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าผมอาจจะบอกไม่หมดหรือว่าลืมอะไรไปบ้าง ยังไงก็เก็บไปเป็นทางเลือกการตัดสินใจว่าจะเล่นบิวอะไรดีนะครับ บิวไหนดี ผมก็ขอบคุณครับที่ฟังมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปผมก็จะทำ All Unique ของบิวนี้ให้ดูนะครับ ขอบคุณครับ